สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับอีแตนนะครับนี่ครับ เป็นโครงเปล่าอีแตนนะครับผม เอาเครื่องใส่ใช้งานได้นะครับนี่ครับ เรามาเดินดูโดยรอบคันกันนะครับนี่ครับ ด้านหน้า มีไดสตาร์ทนะครับผมเป็นระบบสตาร์ทกุญแจมีไดชาร์จนะครับนี่ครับ ระบบสายพานใส่ตุ๊กตานะครับนี่ครับ นี่เรามาดูด้านคานด้านหน้า นี่นะครับ เพิ่งเอาเครื่องออกครับผมเครื่อง11แรงเครื่องเดิมใส่อยู่ ระบบไฟมีนะครับผม ไฟหน้าไฟท้ายนะครับนี่ครับเรามาเดินดูโดยรอบคันกันครับผม เกียร์เป็น4เกียร์เดินหน้านะครับเกียร์5เป็นเกียร์ถอยนะครับผมกระบะไม้ยาว2เมตร90เซนครับนี่นะครับ บรรทุก เข้าไร่เข้าสวนดีนะครับคันนี้ สำหรับชัสซีเป็นชัสซีเหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับนี่นะครับ ยางพร้อมบรรทุกครับผมนี่ครับ นี่ดูเกียร์นะครับ เกียร์ช่อง ยางพร้อมบรรทุกครับผมนี่ครับ สวยเลยครับ ความกว้างของกระบะนี่1.60 เมตรนะครับ เบรกเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับผมนี่ครับ อันนี้ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายกระบะตามสภาพเลยนะครับตามรูปเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเพลาท้ายนี่นะครับ ไฟท้ายมีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เดินดูโดยรอบคันกันนะครับ สวยครับผมเอาเครื่องใส่ใช้งานได้เลยครับผม นี่ครับ สวยๆเลยครับผมสนใจทักมาได้นะครับผมรถอยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ นี่ครับ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับคิดค่าส่งตามระยะทางครับผม สนใจทักมาได้ครับสวัสดีครับ